แหมันก้อนแหก้อน
เป็นงูปลาหรือปลาไหลเดี๋ยวนี้
ลัดแทงลัดบ่
ลัดแปวลัดแปว แหลมมันอ่อน เบิ่งครับวิธีการแทงปลาไหลนะครับ ตอนนี้แหลมหนึ่งคงจะถืกปลาไหลแล้วนะครับ ย่านบ่อยู่แหลมสองแทงอีก นี่มันเป็นขั้นตอนของการค้นหาครับผม นี่แหละวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยู่หากิน ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา เป็นได้คือวะนี่ มีแท้ตัว เบิ่ง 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 เบิ่ง
ลงไปเลย คนเออ ลงไปนั่นล่ะ คนลงไปเลย เออ
ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน
มิดพุดแน่นอนเลยผมว่า
ลุ้นครับ ลุ้นครับ
รับประกัน
ลุ้นครับ คือบ่เนาะนี่ ฮะ
มีตัวแท้แน่นอนครับผม
แม่นปะ
มีตัวแท้แน่นอน
ตัวหยังนี่ ตัวกี่ปม
งูปลาก็คือสิบ่ถืก ถืกปานนี้ดอกครับผม
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
คนอีก ยกบ่ได้
คนอีก
คนลงไปเลย เออ ลงไปละ ลึกๆ ได้ ลงไปลึกๆ เลย ลึกๆ เดี๋ยว ถึงตัวแล้วนี่
เห็นแล้ว เห็นหางแล้ว
โอ้ย ฟุดตัวใหญ่ ถืกหางวะ นี่มันคนทางพี่ ฮะ คนทางพี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ดึงออกมาบ่ได้หรอก มันถืกหาง ขาดแล้ว หัวมันขึ้นทางปีนะ
เห็นหางแล้วครับ ตอนนี้เห็นหางแล้ว มาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้ว
บิ๊ก โอ้ย ถืกหางครับ
ใส่ดู สุดยอดครับ ปลาไหลครับผม ของแท้